สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาครับผม วันที่ 27 เดือน 9 ปี 67 นะครับผม สำหรับงวดที่แล้ว ขอโทษขออภัยด้วยครับผม หลุด งวดที่แล้วหลุดนะครับผม 3 ตัวบน 5 5 9 6 2 ตัวล่าง 4 5 ครับผม 5 9 6 4 5 นะครับ งวดที่แล้วให้ 0 กับ 1 ไม่มาเลยเนาะ ล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลว นะผมเน้น 04 05 14 15 นะ ถ้าเอาตัวเน้นมาจับวินกันนะ ขอโทษขออภัยด้วยครับผม แก้มือใหม่แก้มือใหม่ แก้มือใหม่ วันนี้ขอให้มา วันนี้ครับผม วันนี้ให้8กับ7นะครับผม8กับ7นะก็จะมี83 82 83 82 8 8 85ครับผม73 72 75นะครับผม กันไว้ด้วยก็จะมี84 74 86แล้วก็79ครับผม86 79สำหรับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น8นะ วันนี้ให้8นะ ฟัน8ตัวเน้นก็จะมี83 82 85 73เน้น4หาง83อีกตัวหนึ่งได้ไหม เอา72 5หาง83 82 85 73แล้วก็72นะครับผม ต่อไปมาดูเลข 3 ตัวครับผม 3 ตัวนะครับก็จะมี 8 3 2 8 3 4 8 3 5 8 2 4 8 2 5 แล้วก็ 8 4 5 ครับผม ก็ขอให้มี 8 มา ขอให้เป็น 8 วันที่ 27 ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน <coughs> คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ